อืม
เรื่องเดียวก็หนักแล้ว
นี่ไง ใช
อ่า
่
คือด่าก้าวไกลก่อนเอางี้ด่าธนาธร
ครับ
ด่าธนาธรด่า
อ่า
ฟาดหางไปที่ณัฐวุฒิ
ก้าวไกล ค่ะ
อ่า
แล้วก็บอกธนาธรว่าเลิกดราม่าสักที
อืม
อืม
แหมมาฟาดหัวฟาดหางอยู่นั่นแหละทำเป็นแบบเศร้าอกเสียอกเสียใจไม่ได้พิธาเป็นนายก
อืม
ครับ
พออย่าทำเยอะคนจะสมเพชเอา
ใช่
พรรคคุณน่ะอันนี้ไม่เหมาะสมคุณอดิศรไปยึดล้นอิสระเรื่องนิรโทษกรรมเรื่องเดียว
ใช่
ครับ
อืม
หมายถึงว่า ก็หนักแล้ว
ไป อ่า
ใช่ไหมแต่จริงๆอ่ะคนที่เขาฟังอ่ะเอาถ้าตัดทีละเรื่องทีละเรื่องนะคุณอดิศรก็พูดถูกหลายเรื่องนะ
ครับ
บุญหัวแล้วทูลหัวเอ้ย ถ้าน้องมวยเป็นแฟนพี่พี่จะบอกว่าทูลหัวเอ้ยดีตายแล้วที่ไม่ได้พิธาเป็นนายกอ่ะ
อ๋อ
ตกลงแล้วเราจะเห็นก้าวไกลการละคร
อืม
เพื่อไทยการละครหรือไม่
ค่ะ
ครับ
คือก่อนหน้านี้แน่นอนครับมันมีทฤษฎีที่เรียกกันว่าอาจจะเป็นทฤษฎีสมคบคิด
อืม
ป๋าเปลวสีเงินจากไทยโพสต์ซึ่งเราทั้ง3คนเนี่ยเอาเนื้อความจาก
บทความของท่าน
ความ
คอลัมน์
ครับ
ท่านมาอ้างอิงบ่อยเนี่ยก็เขียนเอาไว้ว่า วันหนึ่งอีกไม่นาน
อืม
ก้าวไกลกับเพื่อไทย ก็จะผสมพันธุ์กัน
อืม
ในทางการเมืองนะฮะคุณผู้ชมห้ามนึกภาพว่าไอ้สองพรรคนี้มันไปผสมพันธุ์กันที่ไหนลับตาอะไรงั้นไม่ใช่นะเพราะไม่งั้นคุณผู้ชมจะอยู่ไม่ถึงชีวิตแบบ
อ่า ค่ะ เออ
มันจะแบบ
มันกังวลใจเหรอ
คือจะผสมพันธุ์ในทางการเมืองกันสักวันหนึ่ง
อืม
แต่ปรากฏว่า ในระยะทางระหว่างที่เพื่อไทยเป็นรัฐบาลโดยที่มีเศรษฐาทวีสินเป็นนายกเนี่ย
ครับ
ค่ะ
ท่ามกลางกระแสเสียงที่บอกว่าเฮ้ยนี่มันรัฐบาลในฝันนี่หว่าไม่มีพรรคฝ่ายค้านจริงๆจังๆอ่ะ
ก็
อืม
แต่เขาก็ซัดกันมาโดยตลอดเหมือนกันนะแต่เป็นการซัดกัน
ครับ
ดูนะครับว่าเขาจำกัดตัวละครมาก ฝั่งเพื่อไทยคนที่ซัดก้าวไกลบ่อยที่สุดชื่ออะไร
อดิศรเพียงเกต
คุณอดิศรเพียงเกษเนี่ย
แล้วมีคนเดียว
ใช่ตั้งแต่แรกด้วย
ครับ
มีคนเดียว ถ้าถามว่าไม่เราไม่ไว้วางใจเขานะสมมุตินะว่าเขาจะไปผสมพันธุ์กันอีท่าไหนไม่รู้ผมว่าอันเนี้ยใช่เพราะเขาวางหน้าให้คุณอดิศรคนเดียว
ตั้งแต่สมัยที่คุณพิธาเลยด้วยซ้ำ
ถูกไหม
ตั้งแต่เริ่มแรกเลยอะ
ตั้งแต่ตอนหาเสียงแล้ว
ตอนหาเสียงแล้วแล้วก็มาที่ตอนที่เลือกคุณพิธาไงนายกอะ
ส่วนเพื่อไทยเนี่ยคนอื่นไม่มีเลยนะฮะไม่มีเลยพร้อมพงษ์นพฤทธิ์นี่ชอบมากกับราเมศเนี่ย
อืม
ไม่กับคุณราเมศแล้วก็ทางด้านคุณสมชัย
กับประชาธิปัตย์ ใช
ชอบมากเลยกับราเมศทั้งที่ซัดราเมศทีไรก็หน้าหงายทุกทีนะคุณพร้อม
่ อ่า
ครับ
พงษ์อ่ะปรากฏว่าอดิศรเพียงเกตรอบนี้เอาอีกครั้งหนึ่งครับทวิตเตอร์ถึงนายธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจกรณีที่นายธนาธรเขาไปนั่งร่วมเวทีสัมมนาของเครือข่ายสแตนดาร์ด
ค่ะ
ครับ
แล้วมีณัฐวุฒิใสยเกื้อไปด้วย
อ่า
นี่เขาทวิตเป็นตอนๆเลยนะน้องมวย
ครับ
น้องมวยลองอ่านดู1 2 3 4ไปเลย
คือคุณอดิศรเพียงเกตเนี่ยเขาว่าอันที่อันแรกนะผมไม่รู้จักธนาธรเป็นการส่วนตัวและเป็นคนค้านมาให้เพื่อไทยเสนอคุณธนาธรเนี่ยเป็นแคนดิเดตในนามพรรคเพื่อไทยเมื่อครั้งปี62ถูกไหมเพราะว่าเพื่อไทยเนี่ยก็มีแคนดิเดตอยู่แล้วถึง3คนไม่จำเป็นต้องไปชูคนอื่น แต่ฟังคุณธนาธรพูดถึงคุณเต้ณัฐวุฒิอยู่ด้วยฟังดูต่อฟังดูแล้วเป็นการพูดที่ยกตนขึ้นมาเพื่อข่มเพื่อไทยแบบไร้ยางอายทำเป็นเนียนบอกว่าก้าวไกลกับเพื่อไทยต้องเป็นพันธมิตรกัน การที่เพื่อไทยเป็นแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาลโดยไม่มีก้าวไกลเป็นเรื่องผิดอะไรทำนองนั้นพูดโดยการขาดความเกรงใจขาดการศึกษาอย่างถ่องแท้พูดอย่างกับว่าเพื่อไทยเนี่ยเป็นลูกน้องของนายธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจ หลังจากนั้นมาคุณอดิศรเพียงเกตเนี่ยก็มีการทวิตข้อความเพิ่มเติมบอกว่า พรรคเพื่อไทย คือพรรคไทยรักไทยพลังประชาชนคนไทยเนี่ยเคยเลือกไทยรักไทยพรรคเดียว375คนจาก500คนเพราะว่าศรัทธานโยบาย30 บาทรักษาทุกโรคกองทุนหมู่บ้านปราบปรามยาเสพติดคุณธนาธรไม่ต้องเสียใจที่พิธาไม่ได้เป็นนายกอย่ามาสะอึกสะอื้นคนอื่นเห็นมันจะรู้สึกสมเพชเอาแค่พอดีพองาม เพื่อไทยให้เกียรติก้าวไกลเป็นแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาลแล้วแต่ก้าวไกลได้คะแนนไม่ถึงครึ่งก็ต้องหาพรรคอื่นมาร่วมอยู่ดีที่สุดแล้วรัฐสภาไม่โหวตให้คุณพิธาเป็นนายกคุณธนาธรจะมาตีอกชกลมบอกว่ามีการกล่าวหาคนอื่นหรือไม่อย่างไร ที่ไม่เลือกคุณพิธาเมื่อปี 2518 เพราะประชาธิปัตย์เนี่ยมี76เสียง พอธนากล่าวหาคนอื่นๆแบบนี้แล้วมันจัดตั้งรัฐบาลไม่ได้ขณะเดียวกันยังบอกด้วยว่าประเด็นสำคัญคือสมาชิกรัฐสภาส่วนใหญ่เนี่ยเขาไม่หนุนก้าวไกลไม่หนุนคุณพิธาเพราะอะไรเพราะคลางแคลงใจเกี่ยวกับเรื่องของมาตรา 112 ที่ก้าวไกลยึดถือเป็นสรณะ ผลโหวตการเลือกนายกก็เลยตกเป็นของเพื่อไทย อารมณ์ของความเป็นเพื่อนเดิมกลับกลาย กับเปลี่ยนเป็นการขัดขวางทุกกระบวนการก้าวไกลเดินต่อไปคนเดียวจะเดินคอตกหรือไม่อย่างไรอันนี้นักข่าวไม่ได้มีการรายงาน และยังมีการระบุตอนท้ายด้วยว่าคุณธนาธรครับ ระบบสภาของไทยเนี่ยตามกฎหมายรัฐธรรมนูญปัจจุบันนี้การรวมเสียงให้มีเพื่อนในการหนุนการเป็นนายกเป็นเรื่องที่ผิดหรือ ตอนก้าวไกลจัดตั้งรัฐบาลก็เป็นแบบนี้เหมือนกันเขาก็หาเพื่อนหาพวกเหมือนกันแต่เขาไม่เอาด้วยแล้วคุณธนาธรเป็นหัวหน้าพรรคดีกว่าคุณพิธา คุณพิธาเป็นหัวหน้าคุณพิธาเป็นหัวหน้าดีกว่าคุณชัยธวัฒน์จากอนาคตใหม่สู่ก้าวไกลมันมีอะไรที่มันดีกว่า หลายอย่างเขาบอกว่า คุณอดิศรเนี่ยเขามีการเปรียบเปยว่าเจดีที่ไร้รากฐานอยู่ไม่นานหรอกครับเดี๋ยวก็พังทลายการยึดโลนอิสระเป็นที่พึ่งแล้วอีกหนึ่งประเด็นเรื่องของกฎหมายนิรโทษกรรมอันนี้ก็ลำบากแล้วก้าวไกลเดินไปคนเดียวเถอะอย่ามาสร้างวาทกรรมเพื่อไทยมีประสบการณ์สร้างงานสร้างประเทศไม่มีเวลาในการทะเลาะเบาะแว้งกับก้าวไกลขออภัยนะที่พูดตรงๆ
ครับ
คือมีการแซะไปถึงทางด้านหลวงปู่พุทธอิส่ระ
และใช
ที่บอกว่าคุณชัยธวัฒน์ตุลาธนเนี่ยไปยึดโล้นอิสระก็คือไปยึดหลวงปู่เนี่ยเป็นที่พึ่งเรื่องนิรโทษกรรม
เรื่องเดียวก็หนักแล้วคื
นี่ไง ใช่
อด่าก้าวไกลก่อนเอางี้ด่าธนาธร
ครับ
ด่าธนาธรด่าก้าวไกล
ฟาดหางไปที่ณัฐวุฒิ
ค่ะ
แล้วก็บอกธนาธรว่าเลิกดราม่าสักที แหมมาฟาดหัวฟาดหางอยู่นั่นแหละทำเป็นแบบเศร้าอกเสียอกเสียใจไม่ได้พิธาเป็นนายก
ครับ
พออย่าทำเยอะคนจะสมเพชเอา
ใช่
พรรคคุณน่ะอันนี้ไม่เหมาะสมคุณอดิศรไปยึดล้นอิสระเรื่องนิรโทษกรรมเรื่องเดียว
ใช่
ครับ
หมายถึงว่า ก็หนักแล้ว
ไป
อ่า
ใช่ไหมแต่จริงๆอ่ะคนที่เขาฟังอ่ะเอาถ้าตัดทีละเรื่องทีละเรื่องนะคุณอดิศรก็พูดถูกหลายเรื่องนะ
ครับ
บุญหัวแล้วทูลหัวเอ้ย ถ้าน้องมวยเป็นแฟนพี่พี่จะบอกว่าทูลหัวเอ้ยดีตายแล้วที่ไม่ได้พิธาเป็นนายกอ่ะ
อ๋อ
ถ้าพิธาเป็นนายกจะเอาแอสตราเซเนกา3เข็มไปแลกกับไฟเซอร์ 1เข็ม
อืม ก็ นี่ไงเขาเพิ่งจะฟ้องร้องกันเอง
แล้วตอนนี้อัยการเมืองหลุบป๊อกกำลังฟ้องไฟเซอร์ว่าเฮ้ย
คุณโฆษณาเกินจริง
โกหก
ไม่ไฟเซอร์ก็ออกมายอมรับเองว่า
อืม
ตัวไฟเซอร์
ตัววัคซีนไฟเซอร์อ่ะ
ของเขาเองเนี่ยก็มีปัญหา
ฮะ
ใช่ไง
และนี่ไอ้วิกิพีเดียนี่ถ้ามีใครลงว่าพิธาจะเอา3เข็มไปแลก1เข็มมีใครแก้ยัง มีใครเข้าไปแก้วิกิหรือยัง
เดี๋ยวไปเช็คก่อนนะเดี๋ยวไปเช็คดูก่อน
แก้สักประมาณ 50-60 ครั้งยัง
ไม่เขาเกลียนเขาแก้บ่อย
อ๋อ
เขาแก้บ่อยเขาก็แก้อีกแหละ
นั่นน่ะเอาแค่เรื่องเดียวนะเรื่องที่สองนะ
ครับ
ถ้าได้พิธาเป็นนายกนะผมว่าคุณอดิศรอ่านขาด
อืม
เก่งเหลือเกินสุดยอด
อ่ะ อืม
ธุรกิจยังไม่รู้อยู่ที่ไหนเลย ธุรกิจอยู่ที่ไหน
อ่ะใช่ใช่
ธนาธรเองอ่ะพูดจริงๆนะพยายามที่จะยกตนข่มเพื่อไทยเมื่อกี้ผมฟังอย่างที่คุณอดิศรว่าเลยเพื่อไทยอย่างนั้นก้าวไกลมันต้องอย่างนี้อย่างปั๊บปั๊บปั๊บเราจะโหวตไปเลยสวเรายอมไม่ยอมโหวตก็เศรษฐา1เศรษฐา2เศรษฐา3ดูสิใครจะมาทานอำนาจประชาชนได้
อืม อ่า
แล้วดูแต่ละคนที่เขานั่งคุยกันตรงนั้น